สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาพิรมเลิก ชื่อเล่นชื่อแวนด้าค่ะ วันนี้หนูจะโชว์วิธีการหาร นี่คือโจทย์ของเรานะคะ ตอนแรกเราจะเริ่มต้นด้วย ยี่สิบห้า คูณอะไรได้ใกล้เคียง ห้าสิบเอ็ด หนูจะลองเอา ยี่สิบห้า นะคะ มาคูณกับ สาม ได้ เจ็ดสิบห้า ค่ะ อันนี้คือเกินนะคะ ต้องเอา ยี่สิบห้า ลดลงไปค่ะ หนูจะลองเอา ยี่สิบห้า คูณสองนะคะ ได้ ห้าสิบ ค่ะ งั้นเราก็คำตอบก็คือคูณสองนะคะ ได้ ห้าสิบ ลบกันได้ หนึ่ง ค่ะ เนี่ยเราจะเอา สอง ลงมานะคะ ยี่สิบห้า คูณอะไรได้ สิบสอง งั้นก็ไม่มีคูณเราก็จะเขียน ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เหลือก็ได้ สิบสอง คำตอบก็คือ ยี่สิบ remainder สิบสอง ค่ะ